มันเป็นเรื่องของความศรัทธาในหลักปฏิบัติหลักคำสอนนะของพระพุทธเจ้า ถ้าสังคมมองว่าพระประพฤติไม่ดีและพระดีๆอยู่ที่ไหน เราก็มองว่าถ้าเราได้มีโอกาสได้บวชเราก็จะพยายาม ดูซิว่าการที่จะเป็นพระที่ดีได้ มันเป็นยังไง
คำตอบในสิ่งที่พระมั่นเกล้าฐิตชโยค้นหาน่าจะเกิดขึ้นได้ไม่ยากจากความตั้งมั่นที่จะครองตนให้ถึงพร้อมด้วยธรรมวินัยในช่วงเวลาที่กำลังก้าวเข้าสู่พรรษาที่2ภายใต้สมณเพศ จากเณรน้อยที่ตั้งใจบวชเรียนภาคฤดูร้อนหลายครั้งในวัยเด็กจนมาถึงช่วงเวลาที่เรียนจบปริญญาตรี อดีตบัณฑิตการเงินการธนาคารคนนี้จึงเข้าสู่การอุปสมบทครั้งแรก โดยตั้งมั่นฝึกฝนตนเองผ่านการวิปัสสนากรรมฐานที่วัดในอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ หลังสึกออกมาก็ได้ใช้ชีวิตของตัวเองอย่างเต็มที่ มีธุรกิจส่วนตัวสร้างรายได้เลี้ยงตัวเอง แม้ช่วยให้มีชีวิตอยู่ได้ไม่ลำบาก แต่ตลอดช่วงเวลา 20 กว่าปีที่ใช้ชีวิตทางโลก อดีตนักธุรกิจหนุ่มกลับมีคำถามที่ยังค้างคาใจในตัวเอง หนทางเดียวที่ช่วยได้คือมุ่งหน้าเข้าหาธรรมะ การบวชครั้งที่สองจึงเกิดขึ้นเพื่อค้นหาคำตอบให้กับชีวิต
การรู้จักกับคำว่าทุกข์ นะสภาวะทั่วไปของทุกข์ นะแล้วก็ ต้นเหตุแห่งทุกข์นะ แล้วก็ไปถึงเรื่องของการปฏิบัติตัว อย่างไร นะ ซึ่งพวกนี้มันต้องค่อยๆศึกษาไปในขณะที่ศึกษาเองเราก็ต้อง นำมาปฏิบัติด้วยหลวงพ่อสมเด็จมักจะพูดอยู่ประจำว่าการปฏิบัติอะไรก็ตามนะที่เราปฏิบัติด้วยความรู้และความเข้าใจนะอันนั้นคือการปฏิบัติธรรมอันนั้นเราก็เลยเข้าใจว่าเฮ้ยเอาเข้าจริงแล้วการที่เรามาอยู่เป็นพระแบบเนี้ยอาจจะคนอื่นอาจจะมองจากภายนอกว่าไม่เห็นไม่ต้องทำอะไรแต่จริงๆมันมีหน้าที่ของมันหน้าที่บทบาทของมันก็คือว่าศึกษาปฏิบัติ แล้วก็เผยแผ่ พอบวชเรียนเนี่ยก็พอเข้าใจแล้วว่านี่คือหน้าที่ของเราและในขณะเดียวกันเราก็ได้ศึกษาแล้วว่าแล้วหน้าที่ของ พุทธบริษัทอื่นๆเช่นอุบาสกอุบาสิกาหรือฆราวาสเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ก็คือ สนับสนุนเรา นะให้ปัจจัยสี่นะโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปหาเลี้ยงชีพ คือเขาไปทำงานพาหาเลี้ยงชีพแล้วก็มาเลี้ยงเรา ฉะนั้นเราก็เลี้ยงชีพโดยการศึกษาแล้วก็แบ่งปันเขาด้วยก็คือ ธรรมะของพระพุทธเจ้า
เดี๋ยวพอออกพรรษาเนี่ย จะไปหาหลวงลุง
ความพยายามศึกษาเรียนรู้หลักธรรมไปสู่การปฏิบัติ ช่วยให้ตลอดช่วงเวลา1 ปีของการบวชเรียนที่วัดญาณเวศกวันของพระมั่นเกล้า ได้เข้าใจชีวิตและทำให้เห็นว่าธรรมะไม่ว่ายุคสมัยใด ก็เป็นคำตอบของแนวทางบำบัดทุกข์ให้กับผู้คนได้ไม่ยาก
ชีวิตเราเองซึ่งก็มีจิตใจเหมือนกัน จิตใจเองบางครั้งก็อ่อนแอ นะบางครั้งก็ รู้สึก บีบคั้นที่เมื่อไม่ได้สิ่งที่พอใจ หรืออยากได้สิ่งใดแล้วไม่ได้นะทางพุทธศาสนาเรียกว่าทุกข์ ฉะนั้นตราบใดที่เรายังมีมนุษย์อยู่บนโลกนี้ มันก็จะมีเรื่องของร่างกายแล้วก็จิตใจ และยังต้องมีการบำบัดร่างกาย ความป่วยทางกายแล้วก็ความป่วยทางใจด้วยพอเข้าใจปุ๊บแล้วเนี่ยและเห็นว่า ธรรมชาติของสิ่งเหล่านี้ มัน บังคับบัญชาไม่ได้ นะมันเสื่อมไปเป็นธรรมดาของมันแต่เราไปทุกข์เพราะว่าเราไป ยึดมั่นมันไว้ ฉะนั้นการไม่ยึดมั่น ก็จะทำให้เราไม่ทุกข์แต่มันต้อง ค่อยๆฝึกไปว่า เราจะ คลายความ ยึดมั่นนี้อย่างไรมันก็จะเป็นแนวทางในการฝึกปฏิบัติคือไตรสิกขาเป็นต้น ไอ้ความทุกข์อย่างเงี้ยมันไม่ใช่เกิดเฉพาะคนรุ่นเก่ารุ่นใหม่ รุ่นเล็กรุ่นใหญ่มันเกิดกับทุกรุ่นอยู่แล้ว ฉะนั้นธรรมะ ผ่านมาแล้ว 2,500 ปี ทุกวันนี้ก็ไม่ได้มีการแก้ไข และมันก็ยังถูกใช้งานได้มันเป็นทฤษฎีหรือกฎ ธรรมชาติอยู่แล้ว คือถ้าเราไปเข้าใจแล้วรู้ว่าเราจะต้องปฏิบัติตัวกับธรรมชาตินี้อย่างไรเราก็จะ มีความทุกข์น้อยลง
นั่นคือต้นแบบหนึ่งค่ะคุณผู้ชมของความพยายามในการบวชเรียนช่วยกันค้นหาคำตอบในการใช้ชีวิตนะคะแต่จะไปให้ถึงการทำให้พระพุทธศาสนาช่วยจรรโลงสังคมได้หรือไม่อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกคำถามสำคัญเหมือนกันที่เราจะชวนพูดคุยกันต่อค่ะเพราะว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะคะกระแสสังคมกระแสคนรุ่นใหม่ในปัจจุบันต่างก็ต้องเห็นการเปลี่ยนแปลงแทบจะทุกเรื่องเลยเช่นเดียวกันกับเรื่องพระพุทธศาสนาในเวลานี้ที่เต็มไปด้วยคำถามข้อถกเถียงรวมถึงกระแสดราม่าด้วยค่ะนี่จึงเป็นโอกาสที่พระมหานภันต์ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิสถาบันการจัดการวิถีพุทธเพื่อสุขและสันติวันนี้ชวนพระอาจารย์มาพูดคุยนะคะเพื่อทำให้เห็นว่าเราจะสร้างความเข้าใจร่วมกันในสังคมอย่างไรให้สังคมกับพระพุทธศาสนาสามารถปรับตัวอยู่ร่วมกันได้ในโลกสมัยใหม่ค่ะ
ในดราม่ามีดรามะ ก็คือในทุกดราม่าเนี่ยมันมีธรรมะให้มองเห็นดังนั้นในมุมอาตมาพอย้อนกลับมามองสมัยปัจจุบันดราม่าที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นเพราะ ด้านหนึ่งมันเป็นการแสดงแง่บวกว่าแสดงว่าคนยังเห็นความสำคัญหรือใส่ใจการมีอยู่ของพระศาสนา เพราะถ้าเกิดวันหนึ่งคนไม่พูดถึงศาสนาเลย ใครจะทำอะไรเกี่ยวกับศาสนา LGBTQ จะบวชหรือจะไม่บวชไม่มีใครสนใจอีกแล้ว อันนี้สิน่าเป็นห่วง แสดงว่าศาสนาไม่สำคัญกับสังคมนี้อีกแล้ว อย่างที่บอกว่าในดราม่ามีธรรมะพระเจ้าเนี่ยตรัสสอนไว้ในช่วงก่อนปรินิพพานในมหาปรินิพพานสูตรถ้าเกิดจำแนกง่ายๆสรุปก็คือ1หน้าที่ต่อตัวเองพระเจ้าหวังว่าแต่ละคนเนี่ยจะศึกษาสิ่งพระเจ้าสอนและปฏิบัติได้ถูกต้องหน้าที่ต่อผู้อื่น เราในฐานะพุทธศาสนิกชนต้องบอกให้คนอื่นปฏิบัติถูกได้และสุดท้ายเลยหน้าที่ต่อศาสนาโดยตรงคือเมื่อมีข้อเข้าใจผิดเกี่ยวกับพุทธศาสนาก็ชี้แจงได้ฉะนั้นในความเป็นแบบนี้ไม่ว่าคนรุ่นไหนก็ควรจะยึดสิ่งพระเจ้าประทานไว้ว่าขอให้รู้ก่อนว่าพุทธศาสนาสอนว่าอย่างไรเช่นก่อนจะมาถกกันว่าตกลง LGBTQ บวชได้บวชไม่ได้ก็มาดูก่อนว่าในวินัยพระเจ้าอนุญาตหรือไม่อนุญาตบุคคลประเภทไหนให้บวชได้หรือไม่ให้ บุคคลไหนบวชแล้วก็ค่อยมาดูว่าแล้วในบริบทปัจจุบันเนี้ยเราควรจะมองยังไงอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นอาตมาว่าไม่ว่าในส่วนของคนรุ่นใหม่หรือในส่วนของพระภิกษุที่อาจจะมีความรู้สึกว่าตัวเองมีหน้าที่รักษาพระธรรมวินัยก็ควรจะรักษาบนฐานของการรักษาให้พุทธศาสนามีคุณค่ากับสังคมไม่ใช่รักษาไว้เพื่อไม่ให้มันตายไปกับตัวเองไม่ใช่เพราะพุทธศาสนาเองก็เกิดมาขึ้นท่ามกลางการเปลี่ยนแปลง ต้องบอกว่าจริงๆพุทธเจ้าก็เป็นคนรุ่นใหม่มาก่อนเจ้าชายสิทธัตถะคือผู้ที่หนีออกจากบ้านตอนพระชนมายุ 29 ทั้งที่ความคาดหวังของพระบิดาคือต้องการให้พระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ต่อไป ฉะนั้นวิธีการที่พระองค์พยายาม ไปให้พ้นความทุกข์การเวียนว่ายตายเกิดของพระองค์และสุดท้ายพยายามช่วยให้สังคมพ้นทุกข์พ้นจากระบบโครงสร้างที่ไม่เป็นธรรม นั่นคือวิธีการของคนรุ่นใหม่ในยุคของพระองค์ซึ่งผ่านไป 2,600 ปีแล้วสิ่งสำคัญคือพระองค์เองเนี่ยรู้ว่าสิ่งที่พระองค์กำลังทำเนี่ยมันคือการปฏิวัติสังคม ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอาจจะมีการปะทะกับความคิดความเชื่อเดิมแต่ตัวพระผู้เป็น Change Agent ผู้นำการเปลี่ยนแปลงเนี่ยสามารถที่จะ รู้ก่อนล่วงหน้าแล้วทำการแบบ proactive ก็คือรู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นแบบนี้ก็ทำยังไงที่จะไม่เกิดความขัดแย้งล่ะ ถ้าเราอยากจะให้โลกนี้สังคมนี้เป็นยังไงดูเสียงสะท้อนที่เราเปล่งออกไป คนรุ่นใหม่มีท่าทียังไงกับศาสนาศาสนามีท่าทีอย่างไรกับคนรุ่นใหม่ทั้งหมดนี้มันก็จะเอ็กโคสะท้อนไปสะท้อนมาหากัน สุดท้ายแล้วอย่าลืมว่า เราเองต้องไปให้พ้น Echo Chamber ฝั่งพระศาสนาเองต้องเปิดใจกว้างรับฟังว่าสังคมชาวบ้านคิดยังไงเพราะชีวิตพระพระเจ้าบัญญัติแบบว่าถ้าโยมไม่ถวายอาหารเนี่ย พระจะอยู่ไม่ได้เลยต้องอาศัยพึ่งพาญาติโยมถ้าเรียกแบบรุ่นใหม่ก็เรียกว่าไม่มีเธอก็ไม่มีฉันคือถ้าไม่มีโยมพระจะไม่มีอะไรฉันและในความเป็นแบบนี้ ทางฝั่งพระต้องฟังเสียงญาติโยมเสมอแต่ในขณะเดียวกันในการฟังเสียงโยมนั้นก็ไม่ได้ฟังเสียงแบบสยบยอมแต่ฟังเสียงโยมเพื่อให้วิถีชีวิตพระเป็นไปโดยชอบธรรมและสอดคล้องกับชีวิตของสังคมเพื่อที่ตัวของพระเองจะได้แนะนำสังคมคนรุ่นใหม่ได้ในมุมแบบนี้เราว่าหลายคนเริ่มเห็นแล้วว่าจริงๆพุทธศาสนาซึ่งเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมโบราณเนี่ยสามารถมีคำตอบอะไรที่เป็นสมัยใหม่มากๆประเด็นคือทำยังไงทั้งสองฝั่งจะเห็นว่าสุดท้ายแล้วพุทธศาสนาเนี่ยเกิดขึ้นไม่ใช่คนรุ่นใดรุ่นหนึ่งแต่เกิดขึ้นเพื่อการปฏิบัติได้และผลได้แบบไม่จำกัดกาลพูดง่ายๆคือไม่จำกัดรุ่นนั่นเองเพียงแต่ว่าเราต้องช่วยกันและอย่างเนี้ยไม่ว่าจะเป็นคุณรุ่นไหนนับถือศาสนาใดไม่ต้องเฉพาะพุทธศาสนาด้วยซ้ำก็สามารถมาร่วมทำอะไรดีๆให้สังคมใบนี้ให้โลกนี้ดีขึ้นเจริญพร
พระพุทธศาสนาในยุคสังคมนี้ก็ต้องยอมรับนะคะว่าต้องปรับตัวเข้าหากันทั้งสองฝ่ายทั้งศาสนาเองรวมถึงสังคมด้วยนะคะอย่างที่พระมหานภันต์ได้ให้ความเห็นเอาไว้นั่นเองค่ะ
อะไรได้บ้างอยู่ดีนะฮะซึ่ง
ซึ่งเรื่องนี้ก็สอดคล้องกันกับข้อเสนอของนักวิชาการอิสระด้านปรัชญาศาสนา
บ่อยครั้งเนี่ยเวลาคำตอบที่มาจากทางการแบบนี้เนี่ยประชา
ที่เน้นให้ผู้คนและศาสนาทำความเข้าใจบทบาทของตัวเองกันใหม่โดยมองว่าข้อจำกัดสำคัญที่ทำให้พระพุทธศาสนาไทยถูกตั้งคำถามคือการที่ศาสนายังผูกโยงอยู่กับอำนาจรัฐจึงเสนอให้แยกออกจากกันค่ะนั่นเป็นแนวทางในเชิงการปฏิรูปศาสนาที่ฝันอยากจะเห็นแต่ถ้าจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าชาวพุทธอาจจะต้องเปิดใจเปิดกว้างกับการเรียนรู้วิถีพุทธสายปฏิบัติอื่นๆเพื่อให้มองเห็นแนวทางการทำให้พุทธศาสนาเชื่อมโยงกับประเด็นปัญหาหรือใกล้ชิดกับสังคมมากขึ้นค่ะ
เราสามารถที่จะเรียนรู้กับชาวพุทธ ในประเทศอื่นๆในนานาชาติเนี่ยแล้วมองเห็นว่าตัวศาสนาพุทธที่ไปพ้นนะฮะข้อจำกัดในประเทศไทยเนี่ยมันสามารถที่จะมี รูปแบบที่หลากหลายนะครับแล้วก็สามารถทำกิจกรรมที่เชื่อมโยงกับผู้คนนะครับความทุกข์การกดขี่ นะฮะเรื่องของเพศวิถีเรื่องของคนไร้บ้านเรื่องของชาติพันธุ์นะฮะ มันทำได้หลากหลายมากแล้วเมื่อเราได้เรียนรู้จากอะไรที่มันกว้างขึ้นก็จะทำให้เราเนี่ยมีจินตนาการ แล้วเรากำลังมองไปสู่เรื่องของอนาคตด้วยกันว่าเราจะทำให้เรื่องศาสนาเนี่ยมันเข้ามาสู่ ความสัมพันธ์ที่เป็นจริงกับผู้คนได้อย่างไร นะฮะงั้นผมคิดว่าเรื่องพวกนี้ไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัวแต่ว่าสำหรับคนที่ยังเข้าวัดอยู่นะครับสำหรับคนที่ยังรู้สึกว่าวัดในแถวๆบ้านนี่ยังฟังก์ชันผมก็คิดว่าเราก็ต้องมี ความตื่นตัวมากขึ้นในการที่จะตรวจสอบนะครับในการที่จะมีส่วนร่วมกับการพัฒนาวัดใกล้ๆบ้านของเราผมคิดว่าเรื่องพวกนี้ มันจะเกิดขึ้นได้นะ ก็ต้องจัดวางในความสัมพันธ์ระหว่าง อำนาจรัฐเนี่ยกับศาสนาเนี่ยใหม่ด้วยนะเพราะว่าอำนาจรัฐที่มาควบคุมเรื่องศาสนาเนี่ยมันทำให้ความสัมพันธ์เรื่องครูศิษย์หรือความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดระหว่างชุมชนกับวัดเนี่ยมันขาดหายไปเพราะว่าอำนาจรัฐเนี่ยเข้ามาก้าวก่ายนะครับเพื่อผมคิดว่าเรื่องพวกนี้เนี่ย ถ้าเราพูดถึงเรื่องของการปฏิรูปศาสนาในแง่ของ แยกศาสนาจากรัฐเนี่ยมันก็จะมาตอบโจทย์เรื่องโครงสร้างพวกนี้ให้มันมาสอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการ ทำให้ศาสนาเนี่ยมันใกล้ชิดกับประชาชนด้วย
คุณผู้ชมคะนั่นคือสิ่งที่นักวิชาการด้านศาสนาพยายามจะเน้นย้ำจริงๆนะคะว่าจะทำอย่างไรให้ศาสนาปรับตัวได้และเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยแก้ปัญหาให้กับสังคมจริงๆ